Aloha สวัสดีค่ะ อยู่กับ Nicole นะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึง tips การถ่ายทำถ่ายวิดีโอใต้น้ำนะคะ ว่าถ่ายยังไงให้สวยยังไงให้จึ้งสะดุดตานะคะ แล้วก็เราสามารถเอาไปตัดต่อต่างๆได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
มุมมองแรกนะคะก็คือ Selfie Shot นั่นเองค่ะ หรือว่าการเซลฟี่ตัวของเรานะคะ ก็จะทำให้เห็นเบื้องหลังนะคะ background ว่ามีอะไรอยู่บ้างนะคะ ถ้ามีเพื่อนๆก็เซลฟี่กับเพื่อนนะคะ หรือว่ากระโดดน้ำเห็นสัตว์ทะเลต่างๆ ก็จะเห็น เอ่อ expression เห็นหน้าตาของเราด้วยนะคะ ว่าทำอะไรอยู่ตอนนั้น มุมที่สอง Follow Cam ค่ะ จะเป็นมุมมองที่เราถ่ายทำมากที่สุดนะคะ ใต้น้ำเพราะว่าจะเป็นการตามถ่ายตัววัตถุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ต่างๆ ก็คือเป็นในระดับที่เลเวลเดียวกันกับเรานะคะปะการังแล้วก็คนต่างๆนะคะ ใต้น้ำ ต่อไปมุมมอง Dome Port นะคะ ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองจะให้มุมมองที่สวยงามแปลกตานะคะ เห็นทั้งบนบกและก็ใต้น้ำในเวลาเดียวกันค่ะทำให้เราสามารถ create มุมมองที่สนุกสนานมากขึ้นได้นะคะ ตัวนี้มุมมองที่สี่นะคะเป็น Silhouette หรือว่าการถ่ายย้อนแสงนั่นเองค่ะทำให้เราเห็น figure นะคะ เห็นภาพเงา แต่ว่าก็รู้ว่าทำอะไรอยู่นะคะ เป็นสัตว์หรือว่าเป่าบง bubble ต่างๆนะคะ ก็ได้มุมมองที่แปลกใหม่ ต่อไปค่ะ เป็นมุมมองของ Still Camera นะคะ หรือว่าการตั้งกล้องไว้เฉยๆ แล้วก็จะใช้ขาตั้งกล้องนะคะ วางไว้ที่พื้นทราย แล้วก็มองเห็นเจ้าตัวสัตว์ตัวเล็กๆ น้อยๆนะคะว่ายไปว่ายมาเหมือน screen saver เลย ที่พลาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือการถ่ายสัตว์ทะเลของเราค่ะ Marine Life นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลานะคะ ตัวเล็กตัวน้อยฉลามเต่าหรืออะไรพวกนี้นะคะ เวลาเราถ่ายเนี่ยมันก็จะให้ภาพมุมมองที่ดูแบบว่าอยู่ใต้น้ำจริงๆนะคะ แล้วก็ดูมีสีสันด้วย เพราะว่าปลาพวกนี้เขาก็จะมีสีสันสดใสเนาะและสุดท้ายค่ะเป็นมุมมอง Creative Shot นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถ ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำสนุกสนาน การถ่ายเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เห็นรอยยิ้ม เห็นหน้าค่าตาต่างๆนะคะ ก็จะทำให้วิดีโอของเราดูแบบสวยสะดุดตาขึ้นมา แล้วก็ดูมีเรื่องราวด้วยค่ะ ยังไงทุกคนก็ลองไปถ่ายทำดูนะคะ แล้วก็ตัดทุกอย่างยำๆรวมกันบอกเลยว่าพอเอาทุกอย่างมาใส่รวมกันแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้วิดีโอของเราดูมีอะไร แล้วก็สนุกสดใสค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย Aloha.